โอเคครับผมก็สวัสดีสวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม Ameenx2 channel ครับ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้อัดเกม Roblox นานมากครับ วันนี้ผมจะพาอ๋อใช่อะไรนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่น obby ที่ยังไงทุกคนก็ต้องเคยเล่นแน่นอนนะครับผมเป็น obby ที่ไออ้วนๆเนี่ยขายเนื้อครับทุกคนใช่ครับผมก็ซึ่งก่อนจะไปดูคลิปผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และไปดูกันเลย let's go ผมขอเบาเสียงพัดลมก่อนเอาเบอร์2ดีกว่า เออ เดี๋ยวเบอร์1มันจะดังเกินนะ มันจะเข้ากล้องครับแอคหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นเลยนะครับ ก็มันจะขายเนื้อปลานะ ผมจำได้ โอ้โห อะไรเขียวๆวะ <laughs> ออกมาจากตรงนั้นก็น่าจะรู้นะครับทุกคน ไปครับ โอ้โห ยังขายก่อนเนื้อเน่าขนาดนี้ บ้าเปล่าชาย ไปครับ โอ้ย กากจริงๆเลย ว่าแต่เขา อุ้ย เออ ช้าจริงๆ นี่ซาเวีย ผมกากครับ ไม่ได้ Roblox มาแล้วนะฝีมือมันก็ต้องมีตกซะบ้างเลย โอเค บอกเลยว่าครั้งนี้เป็นการอัดแบบใหม่นะ เพราะว่าผมเนี่ยเปิดกล้องแบบใช้โทรศัพท์สองเครื่องถ่ายนะรอบนี้ โอเคเอามาครับเอ้ยอัดยังมาเอาอัดแล้วหนึ่งหนึ่งโอเคครับทุกคนไปไปแต่ว่าเฮ้ย นี่น่าจะยังผ่านไม่ได้เหรอเวอร์นะนานี้ โอ้ย คนนั้นหนักกว่าผมอีก ไปรอบนี้แหละผมผ่านได้อะ yes yes อุ๊ยอุ๊ยไปก่อนไปก่อน ตายไหมโอเค ไม่ตาย เล่เราได้จุด save แล้วนะครับผม นี่คือฟันฉลามแมกกาลูดอนนะครับผม ไปเรื่อยครับโอเค โอเค เฮ้ยแม้แป๊บเดียวเองเรามาถึงด่านที่3แล้วนะคน มันลื่นไหมวะ ไม่น่าลื่นหรอก ไม่ลื่นอะผมตายครับ เอ้าจุ๊บจุ๊บนี่ผมมันเป็น pro player โคตรเซีย motherfucker ย่า easy easy bro ไปต่อครับ โอ้โห อ๋อ มันให้สไลด์ โอ้ ก็นึกว่าให้กระโดด มาเซียนอยู่แล้วเซียนอุตสาอุตสาอุตสาไปเลย วู้ฮู้ easy อะแต่ด่านแรกตายได้ไงวะโอ้โคตรไม่โคตรกากมันจะโคตรไม่ตึง เสียงเดินขึ้น เสียงเดินลงบันไดไง นี่ อันนี้ฉลุย ฉลุย ฉลุยแล้วด่านเมื่อกี้ อ๋อ มาอ่านให้ฟังครับ ซึ่งบอกเลยผมรู้เลยว่าเกมเนี่ยมันต้องมีคนที่ไม่เคยเล่น แต่ส่วนมากคิดว่าน่าจะเคยเล่นกันนะครับ ถ้าใครมี map อะไรมาแนะนำผมก็บอกผมได้นะครับ ผมจะไปเล่นตามครับ เอาเป็นแนว obby นะ ไม่เอาแนว tycoon กับแนววิ่งวิ่งอะ เรามันสายฟรีไง คลิปมันจะยาวเป็นชั่วโมง มาดิ โอ้ easy ไม่ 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 อย่าประมาท แต่เป็นปลาโลกได้ไหม ปลาโลก คืออะไรอะ พูดแต่ไม่เข้าใจ โอ้ เปิดประตู โอ้ย เนื้อน่ากินมาก แต่ว่าเนื้อนี้เป็นพิษนะครับผม โอเค เรากระโดดข้ามไปเลย เย้ อะไรเนี่ย ไม่มี Robux ผมเป็นสายฟรีครับ อ่ะ กระโดดเองอีกแล้ว เนี่ยครับ ทำแบบนั้นมันจะหายกระโดดเองนะครับ โอเค ซาเวีย จุ๊บ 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 โอเค จุ๊บ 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 เฮ้ย รอดแล้ว ไปครับทุกคน โอ้ ไม่ค่อยสูงมาก ขนาดนี้ ขนาดแค่นี้ผมยังตกเลย โยกสวิตช์กลับได้ไหม ไม่ได้อีก ไม่โดนได้ไงวะ เมื่อกี้ผมนึกว่าผมจะเสียชีวิตแล้ว พี่นี่รักเจ้า ฮะ อ๋อ เออ โอ้โห โดนบด เอ้ย ไม่โดนเฉยว่ะ โคตรเกเรอะ <laughs> ติงแตะตึงตึง เย้ ผ่านแล้ว ให้ลงอีกเหรอ ไม่อยากลงอ่ะ โอ้โห เออ ได้ เออ ได้ ไป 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 Let's go ชวนจะมาขยับข้าง in my soul yeah โอ้ อุ้ย น้องบัว ไม่เป็นไรนะ มีคนมาช่วยแล้วนะ น้องบัว จะพังวันไหนก็ไม่รู้เนี่ย กล้องเนี่ย ฉลุย อันสุดท้ายอย่านะ Yes ไม่ได้เจ้าชู้แค่กินลีกินแล้วต่อ โอ้ มีอะไรด้วยเขียวๆ ขี้มูก มีขี้มูกด้วยเหรอเนี่ย ขี้มูกก็บักเอกเลย ขี้มูกเรืองแสงได้ <laughs> พูดซะ อุบาทว์เลย โอ้โห มาเลยทุกคน hair hair ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห โคตรน่าเข้าเลย เอ้า นึกว่าจะเข้าไปไม่ได้ซะแล้ว ฟันอย่างห่างอ่ะ เขี่ยฟันบ่อยนะเนี่ย นี่ติ่งนะ เล่นหน่อย กริ๊งกริ๊งกริ๊ง สไลด์ชัวร์ เฮ้ย เบรก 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 เมื่อกี้ไม่เบรกนะ ฮะ เมื่อกี้ถังสารเคมีไปทำไมอ่ะ เฮ้ย วัว วัวมันช็อต ไป เปิด เออ เป็นไง ซาเวีย กระโดด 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 เฮ้ย ด่านแค่นี้ผมยังทำไม่ได้อ่ะ ไป มัวแต่ เอ้ย ผิดทาง ไป นี่ รอบนี้ได้ชัวร์ เห็นไหม เห็นไหม เห็นป่ะ easy โอ้โห ใช้หลักสูตรขี้หมาไหม โอเค ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้แหละ เออ ใช้หลักสูตรขี้หมาได้ด้วย ไปละ เล่นแบบดีแล้ว อันนี้ก็ได้ แล้วก็อันนี้วะ ไป เอ้ย เดี๋ยวก่อน นั้นมันไม่ใช่เนี่ย โอเค ไม่ได้เจ้าชู้แค่กินลีกินลีแล้วต่อ ไหนอะ เฮ้ย ผิดทาง ข้าบาป ที่ตั้งกล้อง จะตกแล้วทุกคน อีกนิดเดียวเอง โอเคครับทุกคน ผมจำได้ว่าฝั่งนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ เห็นไหม แล้วก็ฝั่งนี้ ขอบคุณมากเพื่อนที่บอกเรา เราจะเดินไปต่อครับ และไปให้ถึงที่จุดหมาย อุ้ย อะไรเขียวๆ เนี่ย อ๋อ กรด ตรงกลางเดินไม่ได้เหรอ ทำไมทุกคนไม่บอกผมเลยอะ ไม่เคยบอก มันเราจำไปเลย เออว่ะ จริงๆ ด้วย ต้องโดดตรงซี่ครับ ซี่โครงมันมาอยู่ตรงกรดเรา เออว่ะ ซี่โครงมันอยู่ตรงกรดเราทุกคน ก็ อะไรไม่รู้ติด ไปครับทุกคน ซาเวีย เฮ้ยโย่ อุ้ยโอ้โห ทางนี้เสียน้ำตาลรู้ๆกันอยู่นะครับทุกคน แล้วผมก็ตุยกอง จิ ตายในกองอูจิ อูจิ อุ้ย ผมว่าเราต้องเดินถอยหลังครับมันจะได้ช่วยลดความเร็วนะครับ บอกเลยคลิปสนุกแบบนี้ลงทุกเสาร์อาทิตย์นะ ไม่ใช่ครับ ลงตอนไหนก็ได้ <laughs> ศพดิ้นศพดิ้นศพดิ้น ศพพะเลศพพะเล ด่านนี้ ยาวๆเฮ้ยมันเร็วอ่ะมันแบบหรือว่าเราปล่อยไปเลยวะเอาเอ้ยเจอคำลำเอาเมื่อกี้มันไม่กระโดดอ่ะผมกดกระโดดแล้วอ่ะเอาอะไรอ่ะโอ้ อีกสอง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีใครเห็นนะเมื่อกี้ อุ้ยเอออย่างนั้นก็ดีอะบัวมาอยู่ตรงเนี้ย ยาวๆตอน เมื่อกี้มันเหมือนมันจะผ่านได้แล้ว เย้ผ่านได้แล้วเย้ ผมรู้เลยมันจะออกทางไหน ออกทางนั้นเลยเหรอ โคตร ชี่อ่ะโคตรชี่เลย เขาตัดอะไร อ๋อเขาตูอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยแล้วมันจะผ่านยังไงวะทุกคน เฮ้ยไม่ได้อีกแล้ว งง ไปไป เออเออเออ เออ เออเออนี่แหละเปิดได้ไหมไม่ได้โอ้ขึ้นทางบันไดอีก ผมว่าเดี๋ยวต่อไปมันต้องไปที่แท้งสูบน้ำเอ้า ทำไมมาที่หลอดไฟอ่ะ เอ้ย มันนั่งเหรอเมื่อกี้คืออะไรวะ โอ้โหเฟี้ยวเลยพี่ ดีดิมันจะได้หยุดให้เราเนาะ โอเค แต่วันนี้มันอาจจะทำให้เราเสียจังหวะได้นะ อ่ะโอ้โห แล้วทางลาดชันสะดุ อ๋อมันลื่นมันไม่ซุย งั้นเราก็ไปเลย นี่กดเฮกเกม เอ้ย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 นี่เป็นไงผมมันของแท้ เย้ โอ้คนนั้นเขาขี้โกงอะใช้ตามผมอะโอ้ มันไม่มีใครคิดหรอก ไปเอาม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 าหมูเด้ง โอเค โอเค โอเคจัดไปเบเบอร์ กระโดดเย้ มันจะมีสวิตช์ไว้ทำไมวะมันเอาไว้หลอกเด็กเหรอ โอเค เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วสโกบอกตรงไหนเออ เดี๋ยวนี้ไม่น่ามีแล้วเนาะ ฮะ อ๋ออยากสไลด์ไม่อยากเดินนะมันนาน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินไปเลยนะครับระวัง ตกใจเสียงผ้าม่านถึงแล้วเย่ อะไรเนี่ย หมูมันมีสารกันแล้ว หมูมันก็คือสัตว์ปะ แล้วทำไมมันเยอะ ไม่น่าเลย เดินลงไปต่อครับ โหกว่าจะนั่ง อย่างนานนะทุกคนโอ้ยเอาแล้วทำไมคนนั้นสไลด์อ่ะ แล้วทำไมผมไม่สไลด์อ่ะเอ้ยเอ้า เออแดกเลยอ่ะที่เนี้ย แต่หมูมันโดนโคลนได้แต่ผมโดนโคลนไม่ได้ มายาวๆครับ เอ้ยโอ้แล้วมันสไลด์ได้แล้วต้อง ยาวๆครับทุกคน รอดูจนกว่าผมจะผ่านแล้วกัน แม่ย้อย โอเคทุกคนโอเคจัดไปเจ๊เบอร์เจ๊เบอร์ โจะ โจะติงเฉิบเฉิบจริง คืออะไรอ่ะเฮ้ยเราหลุดออกมาจากโรงงานบ้าแล้วทุกคน Hair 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 เย้ ถึงแล้วเซฟก่อน เอ้ยถึงแล้วรับ achievement achievement ไหน achievement เออ คืออะไรอ่ะ ไม่เอาดีกว่า เล่นเล่นเล่นเครื่องเล่น รถไฟ เอาเป็ดดีกว่าเป็ดน้อยน่ารักเป็ดน้อยน่ารักแต่หน้าตาไม่น่ารักเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปเราไปป่วน พวกที่ยังเล่นไม่เสร็จดีกว่า โอ้โหโดดสูงไปไหนวะ นี่ก็ใช้อย่างนี้เว้ย ปิดเลย ไม่ให้ออก ปิดเลย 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 ฮ่าฮ่าฮ่า เอาตัวเองติดเอง เฮ้ย ตัวเองติดเอง โอ้ จะแกล้งเขาแต่ติดเอง เย้ แล้วก็จบไปแล้วนะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ ก็ไว้เจอ